คุณผู้ชมครับ ใกล้จะถึงวันตรุษจีนกันแล้วทีเดียวนะครับ ซึ่งตรุษจีนก็จะเป็นเดือนหน้าใช่ไหมครับ In February is Chinese New Year ใช่ไหมครับ ดังนั้นวันนี้รายการของเราในช่วง Go Out ก็จะพาคุณผู้ชมไปดูภาษาอังกฤษเกี่ยวอะไรจีนๆที่ศาลเจ้าโกบอ ซึ่งคำว่าศาลเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ศาลกฎหมายนั่นก็คือ court แต่ศาลเจ้าแบบนี้เราจะเรียกว่า a shrine นั่นเองครับ S H R I N E a shrine นั่นเองครับอุ๊ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ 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 คุณผู้ชมครับ ขณะนี้เราได้ยินเสียงดนตรีเสียงตีกลองมาจากศาลเจ้าข้างในนะครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าเสียงอะไร พอแล้วโอ้ยโอ้ยใส่ตีฉาบใส่หูขนาดนี้เดี๋ยวก็หูหนวกพอดีแล้วครับ
อะไรเล่า เอาแล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วพ่อฝรั่ง
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
แม่แล้ววันนี้นะครับ
โอ
เราก็มาเจ้อคณะเชิดสิงโตนะครับผม
เออ
ที่ศาลเจ้าโกบอนแห่งนี้นี่เองนะครับโอ้แล้วคุณผู้ชมครับการเชิดสิงโตแบบนี้เนี่ยนะครับ ในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า lion dance you you like the lion dance right?
No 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 I like make a dance.
Make a dance. เฮ้ยมันเป็นกัน dance อะไรล่ะครับ
เออ
แม้เอาจริงกันนิดนึงครับผม
เย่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 
Lion Dance นะ ฮะอ๋อ
Lion dance Lion dance
เล่นให้ตลกนะฮะอ๋อเชิดสิงโตเขาเรียก
ชอบชอบ
Lion Dance นะครับ
Lion dance Lion dance
ผมจะบอกเลยครับเมื่อกี้นะครับ ผมเดินผ่านมานะครับ ผมได้ยินเสียงเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกคุณเลยนะครับว่า I love the beat ครับ I love the beat ครับ
Love the beach love ชายหาดมามาที่นี่แล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
ไปที่นู่นเลยนู่นชลบุรีพัทยานู่น
อะไร เฮ้ย ไม่ได้หมายถึง the beach ชายหาดนั่นมัน the beach ผมหมายถึง the beat จังหวะครับผม จังหวะของการตีกลองไง I love the beat, the beat of the drums, the drums
โห
อืม
ถืออะไรเนี่ยจัดการฝรั่งนะ
ฮะ พี่ครับ ผีเข้าเหรอครับ
กังฟู
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะครับ
นี่อะไรเนี่ยนี่
ทำไมแล้วแล้วแล้วอยู่ดีจะมาจะมาทำเป็นกังฟูใส่ทำไมอ่ะ
อยู่ดีๆมาว่าข้าดำได้ยังไงแค่ตีฉาบกลางแดดแค่นี้ว่าดำเลยเหรอ
โหไม่ใช่ตัวดำอย่างนั้น ผมหมายถึง the drums
อะไรอ่ะ
นี่ไง the drums the drums กลองไงฮะ
เอาเหรอ
เออโหเมื่อกี้ผมเห็นพี่ซัดท่าชุดใหญ่เนี่ยนะครับ พี่
<laughs>
พี่แสดงว่าพี่เนี่ยนอกจากพี่จะเป็นคณะเชิดสิงโตเนี่ยนะครับ พี่จะต้องเป็นกังฟู master แน่ๆเลย You must be a kung fu master.
Yeah yeah I'm Kung Fu.
Kung Fu.
I'm not master.
อ๋อไม่ได้เป็น master
ใช่
เป็นอะไรอะครับ
Copy.
Copy อ๋อเป็นแผ่น copy เฮ้ยนั่นมัน ดี วี ดี ผีครับพี่ไม่ได้พูดถึง
เอาเหรอ
ดี วี ดี ผีกับ ดี วี ดี master ผมหมายถึง master ก็คือเป็นเจ้าสำนักอะครับ
อ๋อ
พี่เป็นแบบพวกกังฟู master เป็นเจ้าแห่งกังฟูหรือเปล่าครับ
เจ้าอยากได้ master ใช่ไหม
ครับ
ข้างใน
อ๋อเหรอครับ มี master
master ตัวจริงอยู่ข้างใน
คุณผู้ชมครับ ถ้างั้นนะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปเจอเจ้าสำนักที่นี่ครับ the real master ซึ่งเขาบอกว่าอยู่ในนี้นั่นเองครับผม
โอ้โอ้ยโอ้ เฮ้ย เลิกแล้ว
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ ออกไปแล้วเหรอครับ
ออกตั้งนานแล้ว
อ๋อ ขอโทษครับ โอ้โหไม่เคยโดนสิงโตกัดแขนขนาดนี้ครับ
ไปไปเล่นกังฟูกัน
ข้างในนะฮะ To meet you for a long time.
โอ้ยจริงเหรอ
Santa Claus.
โอ้ยไว้
อ๋อเห็นเขาอย่างนี้โดนอย่างนี้นึกว่า Santa Claus
อาจารย์ของข้าอาจารย์
ไม่ใช่
อ๋
ของ
โอ้
อ
ข้า
ย I am a kung fu master.
Everybody is kung fu fighting. Oh my God ท่านอาจารย์ครับ ถ้าท่านเป็น Kung Fu Master เนี่ย please teach me martial art.
จิตวิญญาณของศิลปะนั้นมันต้องเบ่งออกมาจากเนี่ยตับไตไส้พุงออกมายันปากเลยนี่ สร้างสรรค์เลยอะไร
อาจารย์เข้าใจผิดแล้วมีสอนวาดรูป
เออ เออโอ้ย
อาจารย์เฉลิมชัยสวัสดีครับอุ้ยคือ martial arts นะครับผมมันแปลว่าศิลปะครับผม แต่ไม่ใช่ศิลปะวาดรูปปั้นหม้ออะไรงั้นครับ
อ่า
ศิลปะป้องกันตัวครับท่าน martial arts ก็แปลว่าศิลปะป้องกันตัวครับ Teach me martial arts ท่านครับผมอยากจะเรียนมานานแล้วครับ
มาเชียว
martial arts
อ๋ อ
Teach me martial arts.
ได้ first lesson บทเรียนที่หนึ่ง
อ่ะครับ
อืม give me my leg
อาจารย์ครับอาหารมีตั้งเยอะแยะจะแหลกเลยครับ
นี่เพื่อนเล่นเหรอ เพื่อนเล่นเหรอแหลกแหลกเนี่ยหมายถึงผ้าขี้ริ้ว
อืม The rag the ผ้าคีริ้ว
เออ
ไม่ใช่แหลกให้หมกใช่ไหม
เอา take the leg
โอ้ อ่ะ take the rag
เออ and go to mob
ออกไป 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 ออกไปเว้ย
โอ้ยเฮ้ย โอ้ย ใครบอกว่าให้ไปประท้วงแบบนี้
เอ้า
จะให้ไปถูพึ่งอ่ะ
อ๋อ ท่านอาจารย์หมายถึง M O P ก็คือ mop ก็คือถูพื้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่คำว่า M O B ที่ออกเสียงว่า mob แต่ว่าแต่ท่านอาจารย์ครับ
อ่า
คือบทเรียนแรกนี้เป็นการฝึกกล้ามขาใช่ไหมครับ
พึ่งข้างในมันสกปรกอ้วขี้เกียจถู อ่าฝรั่งเลยเข้าไปถูได้ละไปเลย
อ๋อ
好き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 愛してる。
好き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 。一九三。一九三。
โอ้โอ้สะอักแล้ว
โอ้ย thank you thank you อ่ะฝรั่ง
อ่า
The next lesson
อ่า
is we are going to test your courage.
Courage ก็คือความกล้า หรือคำว่า brave ก็คือกล้า ความกล้าเรื่องอะไรเหรอครับท่าน
อ่ะลูกเซ็ก
ครับท่านอาจารย์
ลืมไป take the firecracker มาหน่อย
Firecracker
อ่ะ
โอเคได้ครับอาจารย์ มาแล้วครับท่าน นี
อ่าลีมากว่านี่กำลังหิวเลยนะเนี่ย
่ โอ้
ทำไมวะ
ถ้าท่านทานทานไปนะ นี่จะเหลือแค่ four cracker ไม่ใช่ five cracker
Firecracker ว่าหมายถึงปาทัก มันไม่ได้หมายถึงแครกเกอร์ขนมปังกรอบแบบนี้
เออ อะไร
ประทัดประทัดอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ย ไปเอาปาทักมาโอ้
เออประทักดี
ย
อ๋ออยู่ทางนู้นท่านครับ เชิญเลยครับทางนี้ฮะ
ใช้วิชาตัวเบาไปที่ปาทัก
อะไรครับท่าน
โอ้ยแล้วเข็นมาสักใกล้ขนาดนี้เดี๋ยวมันก็ระเบิดใส่หน้าหัวเบอแบะหมด
ท่านครับอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยครับ ลงจากรถเข็นนะครับอายชาวบ้านเขาแถวนี้ครับ
ฮะ ลงลงกล่องอะไร
เอาละครับ Firecrackers
อ่าใช่เอาล่ะได้เวลาทดสอบแล้ว
ทดสอบความกล้า courage ครับผม
ใช่แล้วเอาฝรั่งหรือจุก
ฮะ light it light the firecrackers
Yeah.
โอ้ท่านครับผมว่าให้คนที่ชำนาญดีกว่าครับ expert ครับ you light it ครับ light it up light them up light them up
เอ อข้าผู้น้อยมีบางอาจ
ฮะ
ไรจิต
ไล่ติกาไล่ติกาไล่ติกา อ่า no no you like it. โอเค thank you.
ไล่จิกดีกว่า
พี่ครับ wait a minute รอหน่อยนะครับท่านอาจารย์ครับผมว่าเรารีบไปไกลๆประทัดดีกว่านะครับเพราะไม่งั้น it's gonna blow up ครับผม
Blow up หรือจะเป่าปาทักไปทำไมเป่าปาทักเดี๋ยวเป่าฉีกเลยนะอาตีนะ
ครับ เฮ้ยไม่ได้แปลว่า blow คือเป่าครับ blow up เนี่ยแปลว่าระเบิดครับท่านครับ
I will teach you the final lesson.
ครับท่านอาจารย์บทเรียนสุดท้ายคืออะไรขอรับ
อืม เอ้ยลูกศิษย์มานี่ดิ
ครับท่าน
เอ้ยไปเอาแฟนมาดิ
ได้ครับท่าน มาแล้วครับ
ครับ เอ้ยพัดมา เอ้ยแต่พัดนี่ไม่ค่อยเย็นเลยนะนี่
ใช่ฮะ ลักษณะเหมือนอยู่บ้าน อ่าเหมือนเมียตบเลยนะ
เมียตบยังไงก็ไม่รู้
หันไปดูดิครับ
ไว้
เฮ้ย
โอ้ยอ้วไม่ได้หมายถึงแฟนของลือ
อ้าวแล้วหมายถึงอะไรอ่ะ
อ้วหมายถึงแฟนพักนะ
โอ้พัดเห
อ่
อ
รอ
าอยู่ไหน
่า
โอ้อยู่นี่ครับใจครับนี่ครับ
อ่า
First of all, you take the fan นะฮะ
Take the fan. โอเค
Yeah, and fan the fan a little bit.
fan the fan ก็คือพัดพัด
Yeah, uh, yeah, yeah.
นะโอ้เย็น เย็นเย็น
Close your eye a little bit.
Close your eye.
Yeah, and smile.
Smile.
Ah, after you shake the head a little bit.
Shake the head a little bit.
Uh, and dancing.
Dancing.
<laughs> Okay, walk and go straight on นะฮะ
อ่า
ไล่ดิไล่ดิเฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
อะไร
ว่าเป็นฝรั่งแล้วไม่ใช่แปะยิ้ม โอ้โห
อ้าว ก็เห็นจากทรงแล้วนี่ I see your body and the face แล้วนะฮะ
อ่า
like กับแปะยิ้ม
เหรอ
เออ same same เลยนะฮะ
สถ้าถ้าผมเนี่ยต้องอยากจะเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์
เออ
บทเรียนนี้ผมต้องทำให้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ได้เลยครับท่าน ถ้างั้นผมจะเป็นแปะยิ้มให้ท่านครับผม
ครับ
I will be the smiling Chinaman. The smiling Chinaman ก็คือแปะยิ้มนั่นเองครับ ได้เลยครับถ้างั้นวันนี้ผมจะเป็นแปะยิ้มเพื่อท่านอาจารย์ครับผม อ้าว music
ขออวยพรให้ทุกท่าน ซิงเจียอยู่อีซิงนี้ฮวดไช้ Happy Chinese New Year กันนะครับ